ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ruay Mai Yak ช่องที่นำเสนอความรู้ด้านการเงินการลงทุน และมุมมองเชิงเศรษฐศาสตร์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกลไกการสร้างความมั่งคั่งอย่างเป็นระบบไม่ใช่เพียงอาศัยโชค หรือคำบอกเล่าแบบผิดๆวันนี้ เราจะเจาะลึกคำถามสำคัญที่สุดข้อหนึ่งของนักลงทุนไทย อีก ห้า ปีข้างหน้าระหว่างทองคำกับหุ้นอะไร จะให้ผลตอบแทนดีกว่า การคาดการณ์ผลตอบแทนในระยะกลางอย่าง ห้า ปี เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เพราะยาวพอให้เห็นผลของเศรษฐกิจโลกดอกเบี้ยเงินเฟ้อ และปัจจัยเชิงโครงสร้าง แต่ก็ไม่ยาวจนเกินไปจนเกิดความไม่แน่นอนแบบ สิบถึงยี่สิบ ปีการเปรียบเทียบทองคำกับหุ้น จึงไม่ใช่การเลือกสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง แต่เป็นการทำความเข้าใจรูปแบบการตอบสนองของแต่ละสินทรัพย์ต่อความเสี่ยงเศรษฐกิจและกระแสเงินทุน ในคลิปนี้เราจะใช้มุมมองเชิงมหภาค Macroeconomics พฤติกรรมการลงทุน Behavioral Finance และบทวิเคราะห์จากรอบวัฏจักรเศรษฐกิจ Economic Cycles เพื่อให้เข้าใจว่า ห้า ปีข้างหน้าทองคำและหุ้นจะต้องเผชิญกับอะไร และอะไรมีแนวโน้มสร้างผลตอบแทนที่น่าสนใจกว่าอย่างเป็นระบบไม่ใช่คาดเดาแบบอารมณ์ความรู้สึก เราจะพาไปเจาะลึกทั้ง เจ็ด บท ตั้งแต่พื้นฐานของสินทรัพย์วัฏจักรราคาปัจจัยขับเคลื่อนไปจนถึงแนวโน้มระยะกลาง พร้อมข้อสรุปที่คุณสามารถนำไปใช้วางแผนพอร์ตในอีก ห้า ปีจากนี้ โครงสร้างพื้นฐานของทองคำและหุ้นในระยะกลาง ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สร้างกระแสเงินสด แต่มีคุณสมบัติสำคัญคือเก็บรักษามูลค่า Store of Value และป้องกันความเสี่ยงระบบ Systemic Risk Hedge พฤติกรรมราคาทอง จึงขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินโลกดอกเบี้ยจริง Real Rates และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์มากกว่าปัจจัยพื้นฐานเชิงธุรกิจผลตอบแทนของทองในระยะ ห้า ปีมักถูกกำหนด โดยทิศทางดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เฟด และเงินเฟ้อระยะกลางเป็นหลัก หุ้นเป็นสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดผ่านกำไรเงินปันผล และการเติบโตของกิจการความสามารถในการให้ผลตอบแทน จึงมีพื้นฐานจากเงื่อนไขทางเศรษฐกิจจริงเช่น จี ดี พี การบริโภค เทคโนโลยีใหม่ และประสิทธิภาพของภาคธุรกิจการประเมินผลตอบแทนหุ้นในระยะ ห้า ปี จึงต้องพิจารณาทั้งวัฏจักรเศรษฐกิจการขึ้น ลงของดอกเบี้ยและโอกาสเติบโตของอุตสาหกรรมสำคัญเช่นเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและสุขภาพ ดังนั้นโครงสร้างพื้นฐานของทั้งสองสินทรัพย์ จึงแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทองตอบสนองต่อความกลัว และความไม่แน่นอน ส่วนหุ้นตอบสนองต่อการเติบโตและผลกำไรการประเมินอนาคต ห้า ปี จึงต้องเริ่มจากการมองว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มไปทางใด เข้าสู่ความระส่ำระสาย หรือเข้าสู่การเติบโตและเทคโนโลยีขยายตัว เมื่อเข้าใจพื้นฐานนี้ แล้วเราจะไปสำรวจวัฏจักรเศรษฐกิจโลกใน ห้า ปีข้างหน้า วัฏจักรเศรษฐกิจโลกและผลกระทบต่อทองและหุ้น ในอีก ห้า ปีข้างหน้าเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มอยู่ในช่วงดอกเบี้ยหลังจุดสูงสุด ซึ่งหมายถึงวงจรการลดดอกเบี้ยค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นหลังจากช่วงเงินเฟ้อสูงในหลายประเทศ เมื่อดอกเบี้ยปรับลดลงค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงมีผลชัดเจนต่อทองคำ โดยราคาทองจะมีแรงสนับสนุนเพิ่มขึ้นจากต้นทุนโอกาสที่ลดลงการถือทอง จึงน่าสนใจขึ้นในมุมของนักลงทุนสถาบัน สำหรับหุ้นวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงมักเอื้อต่อราคาหุ้น เพราะทำให้ต้นทุนทางการเงินลดลงรายได้ภาคธุรกิจขยายตัวได้ง่ายขึ้น และนักลงทุนมีแนวโน้มย้ายเงินเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าเก็บไว้ในตราสารหนี้ แต่ความผันผวนของเศรษฐกิจโลกเช่นภาวะชะลอตัวของจีนความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ และความไม่แน่นอนของตลาดแรงงานในหลายประเทศอาจทำให้เส้นทางของหุ้นไม่ได้ราบรื่น เมื่อรวมทุกปัจจัยวัฏจักรเศรษฐกิจโลกใน ห้า ปีข้างหน้าเป็นภาพแบบกึ่งฟื้นตัว เอ ไอ ไม่ได้โตเร็วเหมือนช่วงเทคโนโลยีเติบโตครั้งใหญ่ก่อนหน้า แต่ก็ไม่ใช่ภาวะถดถอยเชิงลึกนั่นทำให้ทั้งทอง และหุ้นมีโอกาสเติบโต แต่ด้วยเหตุผลต่างกันเราจะพิจารณาว่าปัจจัยผลักดันทองคำจริงๆ คืออะไร ปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำใน ห้า ปี ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางหลายประเทศที่ต้องการกระจายความเสี่ยงจากเงินดอลลาร์รวมถึงการซื้อทอง เพื่อสำรองระยะยาวความต้องการทองจากประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทำให้ด้านอุปสงค์มีเสถียรภาพในแนวโน้มขาขึ้นในระยะ ห้า ปี ในมุมด้านการเงินราคาทองจะถูกหนุนจากดอกเบี้ยจริงต่ำเนื่องจากเฟดมีแนวโน้มทยอยลดดอกเบี้ยเพื่อรักษาเสถียรภาพการเติบโตการปรับลดดอกเบี้ยทำให้ต้นทุนในการถือทองแทนตราสารหนี้ลดลงส่งผล ให้ความต้องการถือทองเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังยืดเยื้อเช่นความขัดแย้งในหลายภูมิภาคเป็นตัวกระตุ้นการลงทุนในทองอย่างต่อเนื่อง ผลรวมของปัจจัยเหล่านี้ทำให้ราคาทองในอีก ห้า ปีมีแนวโน้มอยู่ในขาขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าจะปรับขึ้นรวดเร็วแบบฉับพลันอย่างไรก็ตามแม้ทองจะเป็นที่หลบภัย แต่ก็มีข้อจำกัดด้านการสร้างผลตอบแทนเชิงทบต้นซึ่งต่างจากหุ้นอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเราจะไปดูปัจจัยที่ผลักดันหุ้นในช่วงเวลาเดียวกัน ปัจจัยขับเคลื่อนผลตอบแทนหุ้นใน ห้า ปี การเติบโตของภาคเทคโนโลยียังคงเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของหุ้นในระดับโลกเทคโนโลยี เอ ไอ พลังงานสะอาด ชิปประมวลผลและเทคโนโลยีการแพทย์กำลังกลายเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจยุคใหม่ธุรกิจกลุ่มนี้มีแนวโน้มสร้างผลตอบแทนสูงกว่าเฉลี่ยของตลาดทำให้ตลาดหุ้นยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ให้โอกาสเติบโตเชิงโครงสร้าง ในเชิงมหภาคการปรับลดดอกเบี้ยมีผล โดยตรงต่อการขยายตัวของกำไรบริษัทเนื่องจากต้นทุนเงินกู้ลดลงขยายการลงทุนได้ง่ายขึ้นและนักลงทุนมีแรงจูงใจย้ายเงินกลับสู่สินทรัพย์เสี่ยงแม้ตลาดหุ้นจะมีความผันผวนแต่ในช่วง ห้า ปีแนวโน้ม โดยรวมยังคงเป็นแนวโน้มเชิงบวก อีกหนึ่งปัจจัยคือการเติบโตของผู้บริโภคในตลาดเกิดใหม่เช่นอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเองภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคเทคโนโลยี และโครงสร้างพื้นฐานมีแนวโน้มเติบโตตามรายได้ของประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้ตลาดหุ้นหลายภูมิภาคมีโอกาสเติบโตพร้อมกัน อย่างไรก็ตามหุ้นเป็นสินทรัพย์ที่ตอบสนองต่อข่าวเชิงจิตวิทยา และความผันผวนระยะสั้นมากกว่าทองการประเมินผลตอบแทนระยะ ห้า ปี จึงต้องมองที่อุตสาหกรรมที่เติบโตจริง ไม่ใช่มองแค่ทิศทางตลาดรวมเราจะพิจารณาว่าในภาพรวมแล้วการเปรียบเทียบผลตอบแทนของทั้งสองสินทรัพย์สะท้อนอะไรบ้าง เปรียบเทียบผลตอบแทนที่คาดหวังระหว่างทองและหุ้น เมื่อพิจารณาจากข้อมูลย้อนหลังทองคำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีในระยะยาวขึ้นกับวัฏจักรของเงินเฟ้อ และดอกเบี้ยส่วนหุ้นโลก ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่สิ่งสำคัญคือความผันผวนหุ้นมีโอกาสขาดทุนหนักในระยะสั้นขณะที่ทองมีความผันผวนต่ำกว่า และมักขึ้นในช่วงตลาดหุ้นตก ในอีก ห้า ปีข้างหน้าหากเศรษฐกิจโลกค่อยๆฟื้นตัวหุ้นมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนรวมสูงกว่าทอง เนื่องจากได้อานิสงส์จากการเติบโตของเทคโนโลยี และการลดดอกเบี้ย แต่ถ้าโลกเข้าสู่ยุคความไม่แน่นอนสูงเช่นความขัดแย้งยืดเยื้อ หรือเงินเฟ้อกลับมาอีกครั้งทองจะปรับตัวดีกว่า จุดเด่นของหุ้นคือผลตอบแทนทบต้น compounding ที่เพิ่มขึ้นตามกำไรบริษัท ซึ่งทองไม่มีคุณค่าของหุ้น จึงขยายตามเวลาโดยเฉพาะตลาดที่มีนวัตกรรมเช่นสหรัฐหรืออินเดีย ซึ่งมีโอกาสผลตอบแทนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีในช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัว ในทางกลับกันทองมีจุดเด่นด้านความเสี่ยงต่ำต่อความผันผวนเศรษฐกิจ ทำให้บางปีที่เศรษฐกิจผันผวนทอง สามารถชนะหุ้นได้แม้ผลตอบแทน เฉลี่ยจะต่ำกว่า แต่ความเสี่ยงน้อยกว่า จึงเหมาะเป็นสินทรัพย์สร้างสมดุลในพอร์ต เมื่อนำปัจจัยทั้งหมดรวมกันภาพชัดเจนคือหุ้นมีศักยภาพผลตอบแทนสูงกว่าในแนวโน้มปกติขณะที่ทองเหมาะสำหรับป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันการประเมินอนาคต ห้า ปี จึงต้องมองความเสี่ยงและโอกาสทั้งสองด้านก่อนจะเข้าสู่บทวิเคราะห์พอร์ตที่เหมาะสมจริง กลยุทธ์สำหรับอนาคต ห้า ปี พอร์ตที่เหมาะสมในยุคดอกเบี้ยหลังจุดสูงสุดคือการผสมสินทรัพย์เชิงป้องกัน Defensive และสินทรัพย์เชิงเติบโต Growth โดยมีน้ำหนักเพียงพอเพื่อรองรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดแนวคิดนี้สอดคล้องกับการบริหารพอร์ตของกองทุนใหญ่ทั่วโลกที่กำลังเพิ่มน้ำหนักทองเล็กน้อย และคงน้ำหนักหุ้นเทคโนโลยีหรือหุ้นที่มี อาร์ โอ ไอ สูง น้ำหนักทองคำที่แนะนำสำหรับนักลงทุนทั่วไปอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยลดความผันผวนและสมดุลกับความเสี่ยงของหุ้นหากเกิดเหตุการณ์เสี่ยงทองช่วยประคองพอร์ต แต่หากเศรษฐกิจฟื้นหุ้นจะให้ผลตอบแทนหลักของพอร์ต หุ้นที่เหมาะกับระยะ ห้า ปีควรกระจายไปยังกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานเช่น เอ ไอ พลังงานสะอาด ระบบอัตโนมัติและสุขภาพรวมถึงตลาดเกิดใหม่ที่กำลังขยายตัวการกระจายเช่นนี้ ช่วยเพิ่มความน่าจะเป็นในการได้ผลตอบแทนสูง อย่างไรก็ตามการลงทุนยุคปัจจุบันต้องคำนึงถึงความผันผวนของข้อมูล ทั้งข่าวเศรษฐกิจดอกเบี้ย และการประชุมธนาคารกลาง ซึ่งส่งผลในทันทีต่อตลาดการใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ หรือเก็บสะสมแบบค่อยเป็นค่อยไปช่วยลดความเสี่ยงจากการจับจังหวะผิด กลยุทธ์หลักของนักลงทุนในอีก ห้า ปี คือผสมความมั่นคง และการเติบโตเข้าด้วยกันไม่ใช่เลือกสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เพราะโลกกำลังเปลี่ยนผ่านทั้งด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างเศรษฐกิจ ซึ่งนำไปสู่บทสรุปของคำถามสำคัญที่สุด อะไรจะให้ผลตอบแทนดีกว่า คำตอบสุดท้ายทองหรือหุ้น เมื่อพิจารณาจากโครงสร้างเศรษฐกิจโลกเทคโนโลยีและดอกเบี้ยหุ้นมีศักยภาพให้ผลตอบแทนสูงกว่าทองในช่วง ห้า ปี แต่ต้องแลกกับความผันผวนที่มากกว่านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้เล็กน้อยควรเน้นหุ้นเพื่อการเติบโต ทองคำแม้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่ำกว่า แต่ได้เปรียบในสถานการณ์ผิดปกติเช่นเงินเฟ้อสูง หรือความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ ดังนั้นทองยังคงเป็นส่วนสำคัญของพอร์ตที่มีเป้าหมายความมั่นคงมากกว่าความเติบโต ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือทั้งสองมีบทบาทต่างกัน หุ้นให้โอกาสเติบโตส่วนทอง ให้เสถียรภาพพอร์ตการลงทุนที่ผสมทั้งสองอย่าง จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับอนาคต ห้า ปีข้างหน้า ในเชิงเศรษฐศาสตร์มหภาคและผลตอบแทนระยะกลางหุ้นมีแนวโน้ม ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูงกว่าทองคำ เนื่องจากแรงขับจากเทคโนโลยี และโครงสร้างเศรษฐกิจโลกที่ปรับเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างไรก็ตามทองยังคงเป็นสินทรัพย์ที่จำเป็นสำหรับการกระจายความเสี่ยง เนื่องจากมีคุณลักษณะป้องกันความผันผวน และความไม่แน่นอนของระบบการเงินโลกการตัดสินใจเชิง กลยุทธ์จึงควรพิจารณาทั้งผลตอบแทน และความเสี่ยงรวมกันพอร์ตลงทุน ที่สมดุลระหว่างหุ้น และทองคำเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุดในช่วง ห้า ปีนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ Ruay Mai Yak หากคุณต้องการความรู้ด้านการเงินการลงทุน และมุมมองเศรษฐกิจที่ใช้งานได้จริงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจการเงินแบบง่ายๆ และสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากช่อง Ruay Mai Yak